เพสัตตา เวลาพยาชา อานิหาสุขีอัตานังอริหันตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นให้ชีวิตสุขเถิดอย่าได้ มีเวรแต่กันและกันเลย จงเป็นสุขสุขเถิดอย่าได้มีความ
อาฆาต
อย่าอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งในกันเลยจงเป็นสุขสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์ใจทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงห้ามทำร้ายสัตว์แล้วก็สัตว์ตัดชีวิตมานาเวตาเวรมีวิขาทังเสียมาทิยามิ
มีความ
ห้ามขโมยของคนอื่นอทินนาทานาเวรมณีวิขาทังสมาธิยามิ ข้อสามห้ามล่วงเมิดทางเพศและทำร้ายผู้หญิงทั้งหลาย เม เวสุ จาราเวรมณีสิกขาทังสมาธิยามิ ห้ามพูดโกหกกับทุกคน มุสาวาทาเวรมณีสิกขาทังสมาธิยามิ ห้ามใส่ของมึนเมาสุราเมรยปัจจปมา ทัฏฐานาเวรมณีสิกขาทังสมาธิยามิ